สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมคอปเตอร์กับช่องอยากรู้ต้องลอง วันนี้ผมได้ออกมาเที่ยวในรอบ ประมาณ 8 ชาติ เรามาอยู่กันในโรงแรม Seapine สวนสน2นะครับ ก็ เป็นโรงแรมที่หัวหิน ก็มาถึงห้องพักนะครับผม
อ่ะมาดูห้องกัน ออกไหมเนี่ยเลขเนี้ย
สิ่งแรกที่ผมเข้ามาก็คือ กลิ่นของโรงแรม
กลิ่นของโรงแรม
ที่ผมไม่ได้สัมผัสมาเป็นชาติ
เอ๊ะคอปเตอร์เปิดลองเปิดไฟสิข้างในเป็นไงลูกห้องน้ำเป็นไง
ห้องน้ำ
อือฮึนู่นอยู่ในห้องน้ำปะไฟอ่ะ
นี่
อ่ะเปิด แนะนำห้องน้ำหน่อย มันเปิดแล้วเหรอ
ซ้ายสุดคือข้างใน
ไม่ตรงเนี้ยเปิดไฟได้กี่ดวงเปิดให้หมดเลยจะได้สว่างเอออ่ะอันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำมีอะไรบ้าง ผ้าเช็ดหนูผ้าขนหนู ปึ๊บปึ๊บแก้วปึ๊บปึ๊บ ส่วนนี้ แม่ชอบมากเลยไอ้ประเภทส่วนแห้งกับส่วนเปียกแยกกันอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เป็นส่วนเป็นประตูก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะเนี่ย ในนี้ก็จะมีแบบนี้มีเครื่องทำน้ำอุ่น ฝักบัวน้ำแรงหรือเปล่าไม่รู้
ทุกคนครับ โรงแรมต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีสิ่งนี้ครับ แล้วมันเป็นอะไรที่
ที่ไหนที่ไหนที่ไปแล้วไม่มี
เวียดนามไต้หวันเนี่ยไม่มีแน่ๆไม่มี
เวียดนามมี ไต้หวันนะไม่
ไม่มี
ไปไต้หวันบางโรงแรมไม่มีแต่ส่วนใหญ่มีนะลูก
แต่ที่เราไปมันไม่มี
โอเค
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ลำบากมากๆนะครับผมแล้วเราก็จะมาเช็คว่ามันแรงไหม
ลำบากเกิน
แบบนี้คือใช้ได้นะครับผม
ระวัง
ดี
อ่ะไปดูห้องสิ ห้องก็มีตู้เย็นให้ตู้เย็นแล้วก็
เตียง
เตียงนอน เตียงนอนแล้วก็ ทีวี คอปเตอร์มาดูตรงระเบียงสิลูกมาเปิดหน่อย เปิดหน่อยเร็ว อ๋อระเบียงกว้าง ระเบียงกว้างครึ่งหนึ่งของห้องเลย ตรงนู้นเป็นทะเล ตรงนู้นเป็นทะเลโอเค
ผมมาพักที่นี่อยู่5 คืนนะครับผม5 คืน 4,400 นะครับผม
รวมอาหารเช้าด้วย
รวมอาหารเช้า6 โมงถึง 11 โมง
อ่า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในห้องและหน้าระเบียงนะครับผม
อ่า
ผมอยากจะบอกว่านี่คุณตื่นเช้าไปกินอาหารเช้าอ่ะคุณจะไม่ได้กินอาหารที่สดใหม่ขนาดนั้น คุณต้องไปตอนประมาณ8 โมง เนี่ย คุณจะได้อาหารที่สดใหม่บางอย่าง ทุกคนครับนี่คือตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าที่มีกระจก แล้วก็นี่ครับคือข้างใน เดี๋ยวทุกคนดูนะครับ Magic ก็ถึง
อันนี้คือที่พักนะ โอ้มันย้อนแสง นี่คือที่พัก แล้วก็ อันนี้เรามาถึงตอนเย็นๆละ เดี๋ยวเดมันก็อันนี้ที่พักที่เราพักนะ เป็นตึกอะ่ะ แล้วก็ ติดกับทะเล อ่ะคอปเตอร์ว่าไปสิลูก
นี่ก็เป็นทะเลนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นร้านที่เรามากินนะครับผม
อ่ะเดินไป เดินไป บรรยายไปด้วยฮ่าๆให้แม่หน่อยเดี๋ยว หลังจากไม่ได้ลงคลิปนาน
ก็นะครับผมหลังจากไม่ได้ลงคลิปมา10ชาติ แล้วก็ไม่ได้เที่ยวมา8ชาตินะครับผม ตอนนี้ผม
เพราะอะไรถึงไม่ได้เที่ยวบอกมาสิ
เพราะโบโลนาไวรัสนะครับผม
ไม่ใช่ โบโลน่าไส้กรอก
โคโรนาไวรัสนะครับผม
อ่า
โคโรนาไวรัสตัวนี้นะครับผมมีชื่อเล่นว่าโควิด-19 นะครับผม
นี่ดีมากเลยนะ แบบเงียบไม่มีคนเลยอะ
ใช่
ที่นี่คือ สวนสนปฏิพัฒน์นะ นี่คือจ้องทะเล เพิ่งเห็น
น้ำทะเลลงได้ไหม
ลงได้ หนูจะเล่นไหมล่ะ
เดี๋ยวผมทุกคนเห็นเกาะตรงนั้นไหมซูมซูมเนี่ยเกาะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหมไอ้ต้นไม้มันบัง นู่นครับเกาะตรงนู้นทุกคน เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำไปตรงนู้นนะ แล้วทุกคนก็จะไม่เจอผมอีกเลย คนครับนี่คือวิวเมื่อนั่งไอ้เบาะตัวนี้นะครับผม นี่ อู้ ไปใกล้ๆทะเลดีกว่า เธอถ่ายวิวหมดแล้ว
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
วิดีโอ วิวสวย
มานั่งฝั่งนี้ไหมล่ะ
ถ่ายอะไรเตอร์เรา ดูนะครับนี่จะเป็นห้อง โรงอาหาร นะครับผม ก็ ปกติอาหารมันก็จะไม่ร้อนอ่ะเย็นๆอ่ะเพราะว่าเขาต้องเตรียมไว้ก่อน ก็จะมีพวกแฮมไส้กรอกไข่ดาวข้าวผัด
ข้าวผัดข้าวต้มกาแฟ
โจ๊ก แล้วก็มีน้ำส้ม ข้างหลังที่ผมนั่งวิว
วิวดี
มีมะมี อ๋อนี่ไม่มีเลยเหรอ ก็คือไม่เคยที่เหรอ
อาหารเช้าก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ วันนี้มีผัดไทย ด้วย เป็นไง อร่อยไหมลูก
ลองต้องลองผัดไทย
อร่อยไหม
แล้วไม่ได้ชิม
อ่ะลองชิมสิ เมื่อวานมีข้าวผัดวันนี้มีผัดไทย
มันไม่น่าจะร้อนหรอก
ฮะมันไม่ร้อนแล้วลงวันนี้ลงมาสาย
ไม่ต้องลอง งั้น
ใช้ได้ใช่ไหม ก็วิวดีติดทะเลนะคะ
มุมเดิม
ฮะ
มุมเดิม
มุมเดิมโต๊ะเดิม
ตื่นช้า เลิกแชร์ แต่ก็ไปดูเพื่อน
ก็ ลงเล่นน้ำทะเลในรอบ800 ชาติ รู้สึกดีมาก ก็มานั่งชิงช้าชิวๆ
มีชิง มีนั่งชิงช้าชิวๆ
เดี๋ยวผมจะเล่นชิงช้าให้ดู ผมเป็นคนที่ ไม่เล่นชิงช้า เป็นเด็กที่ ไม่เล่นของเล่นในสนามเด็กเล่นนอกจากสไลเดอร์ เพราะว่ามันปลอดภัยที่สุด เป็นเด็กขี้ขลาด ดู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 ดีๆจับตาดูดู วิ่ มันเล่นยังไงอะ
นั่นแหละแกว่งเขาเลย
แค่เนี้ย
แกว่งก็สูงๆสิ นี่มันต้องอย่างนี้คอปเตอร์คอปเตอร์เล่นชิงช้าไม่เป็นหรอกครับลูกนี่
ไม่ได้เล่นตั้งแต่เด็กอะ
นี่เป็นไง ชีวิตเด็กในเมืองไม่เคยเล่นชิงช้าใช่ไหม
มันไม่กล้าเล่น อุ้ย ก็สรุปได้ว่าโรงแรม Seapine แห่งนี้นะครับผมเป็นโรงแรมที่เป็น ที่พักของทหาร ก็ รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยค่าอาหารหรือว่าราคาที่พักก็ ถือว่าค่อนข้างถูก ในราคาที่สมเหตุสมผลกับห้องแบบนี้นะครับผม ก็ข้อดีก็คือจะให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวหน่อยก็คือทะเลอ่ะคนน้อยมากรู้สึกแบบว่าทั้งสระตรงนั้นอ่ะเป็นของคุณเลย แต่ก็อาจจะมีบ้าง 2-3 คนนะครับเพราะว่ามันก็เป็นที่สาธารณะเหมือนกัน ก็มีสระน้ำ ใน ตัวโรงแรม ข้างล่างก็สระใหญ่อยู่แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกก็ไปเล่นน้ำทะเลกันหมด ข้อเสียก็คือ มันไม่ค่อยมีร้านอะไรแถวนี้นะครับผมสมมุติว่า เบื่อร้านอาหารตรงนี้ละคุณต้องขับออกไปตรงนู้นอะเป็นสิบสิบกิโลเพื่อไปหาร้านใหม่กินนะครับผมก็รู้สึกว่ามันแบบ เอ๊ะ มันเอ๊ะ ต้องไป มันยุ่งยากอะครับคือแล้วกว่าจะเข้ากว่าจะออกได้ก็แบบซิกเซ็ก นั่นแหละครับนั่นคือข้อเสีย แต่ก็ อย่างน้อยมันก็ ดีครับ ที่สำคัญนะครับคนผมแบบผมยาวแบบผมเนี่ยหรือว่าเป็นผู้หญิงหรือใครเนี่ย ถ้าคุณจะมาที่นี่คุณต้องพกไดร์เป่าผมมาเองเพราะว่ามันไม่มีไดร์เป่าผมให้ ไม่งั้นคุณจะต้องนอนหัวเปียกๆนะครับหัวคุณก็จะขึ้นลาหัวคุณขึ้นลาได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะถ้าใครไม่กดผมจะไปวางระเบิดในบ้านนะครับผมและบ้านคุณจะบึ้มนะครับ แค่นั้นแหละบ๊ายบาย